สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ GEEJI Ford JEEDJAD กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ จีจี้ก็มี Ford Everest แต่งหล่อๆนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าทุกคนได้ดูกันอีกแล้วค่ะสำหรับคันที่จีจี้กำลังจะรีวิวอยู่นี่นะคะ ก็เป็นรุ่น Everest Titanium สี่คูณสี่ Bi-Turbo นะคะ สีดำค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นกับ สี่พัน บาท ราคานี้ยังไม่รวมชุดแต่งนะคะสำหรับคันนี้ค่ะชุดแต่งนะคะ รวมทั้งคันเลยราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทไม่เกินนี้นะคะ มีทอนนะคะ มาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าคันนี้จี้จัดชุดแต่งชุดเซตอะไรให้กับลูกค้าบ้าง และทำไมราคาถึงอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ มาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชิ้นแรกนะคะที่ใส่ให้กับลูกค้าก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าแบบนี้เรียกว่ากระจังหน้า วี หก นะคะ เป็นฟอนต์ F O R D Ford สีดำนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะทำสีดำเงาสีดำด้านได้หมดนะคะ ชิ้นที่สองค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวอะคริลิก Everest ตัวนี้เป็นของแท้จาก Ford นะคะ เป็นของรุ่นสปอร์ตค่ะ สั่งมาเพื่อติดคันนี้โดยเฉพาะเลยแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นค่ะสำหรับคันนี้ตัวนี้เป็นชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะ ลูกค้าเรียกว่าสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ ก็จัดให้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีเทา แล้วก็มีสีดำด้านด้วยนะคะ แจมเข้ามาตรงตัวกรอบไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะเห็นว่ามันมีมิติความสวยงามมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่เล็งไว้ว่าอยากจะใส่ชุดแต่งวิกเตอร์ก็ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ว่าแต่งแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบสไตล์เรียบหรูนะคะ แล้วก็ดูดี มันดูแบบไม่หนักมากนะคะ ก็วิกเตอร์เป็นอีกหนึ่งชุดค่ะที่หล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นสีเทาด้วยนะคะ แต่งออกมาแล้วก็ดูดีมากๆเลยค่ะ จีจี้ชอบมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูด้านข้างกันค่ะว่าสำหรับตัวด้านข้างเนี่ยมีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าเซลล์ก็ว้าวเหมือนกันค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ไฮไลท์ของด้านข้างเนี่ย เริ่มกันที่ตัวแม็กกับตัวยางเลยนะคะ ตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็ก Lenso แท้ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ เรียกว่าลาย Black Angel นะคะ วี ห้าหก รู หนึ่งสามเก้าจุดเจ็ด นะคะ เป็นสีดำเงา milling ก้านเงินนะคะ แล้วก็ ตัวยางนะคะก็เป็นยาง TOYO ค่ะ อาร์ ที สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ไฮไลท์อีกหนึ่งชิ้นค่ะ ก็จะเป็นตัวปั๊มเบรกนะคะ เซรามิกสี่ pot นะคะของ Brembo หล่อมากๆสีเขียวมะนาวนะคะ ราคาทุกคนทราบอยู่แล้วนะคะ สองแสนอยู่แล้วนะคะสำหรับตัว Brembo อันนี้ก็ถือว่าหล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็แม็กเนี่ยลูกค้าจะต้องเลือกเป็นลายประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นลายแบบยุบลงไปเนี่ยไม่สามารถใส่ปั๊มเบรกได้นะคะ มาที่ตัวด้านหลังนะคะ ก็เป็นชุดสเกิร์ตค่ะ ชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ก็มีทั้งหน้าและหลังมาให้แบบนี้เลยนะคะทำท่อหล่อเป็นท่อคู่แบบนี้นะคะ หล่อมากๆนะคะ เพราะเสริมด้านท้ายแล้วก็ทำให้ด้านท้ายเนี่ยมันดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ชอบสไตล์นี้เนี่ยชุดวิกเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่งชุดค่ะที่หล่อมากๆ นี่ก็เป็นตัวไฟท้ายค่ะ จี้ก็ลองเปิดให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ พอเปิดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มองเห็นชัดเจนเลยสำหรับตัว สี่คูณสี่ หล่อมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นค่ะ จีจี้จะพาไปดูนะคะ ตัวนี้ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นถาดท้ายใส่สัมภาระนะคะ ตัวนี้จีจี้ติดให้เกือบทุกคันเลยนะคะ ตั้งแต่ลูกค้าที่ออกรถไปปีนี้นะคะ ก็จะมีสั่งอันนี้ให้นะคะ เป็นตัวถาดท้ายใส่สัมภาระนะคะ ของแท้ค่ะ ของแท้จาก Ford นะคะ ก็จะดูเรียบหรูแล้วก็ดูดีแบบนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วของที่ให้เนี่ยก็จะเป็นของพรีเมียมแท้จาก Ford เลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดแต่งที่จีจี้รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันหวังว่าคงจะถูกใจลูกค้าหลายๆคน แล้วใครที่อยากจะใส่ชุดวิกเตอร์หรือว่าอยากจะใส่แม็ก Lenso ลายนี้หรือปั๊มเบรก Brembo นะคะ ก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นภาพและรถก็เป็นสีเทาด้วยนะคะ สวยมากๆบอกเลยว่าสีเทาเป็นอีกหนึ่งสีค่ะ ที่ขายดีมากๆเลยนะคะใน Ford Everest ตอนนี้ก็มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ เกือบทุกรุ่นเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะออกรถไปปีนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามกับจีจี้ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้าหกสี่แปดห้าหกห้าหก วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามให้จีจี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย